การจุดเดียวที่สามารถแก้ไขให้หมดนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ ของรัฐบาลที่ต้องทำให้ มีความสะดวกในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการและพี่น้องประชาชน อันนี้เข้าใจครับแล้วก็ทราบถึงปัญหาดี อาทิตย์เดียว ก็เชิญเข้ามาพบเลยแล้วผมว่าเป็นเรื่องที่ด่วนครับเป็นเรื่องที่เป็นของพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ทุกคนนะครับ ขอให้ความอดทนนิดนึงนะครับวันนี้เดี๋ยวผมทุกคนท่านนายก นะครับรัฐมนตรีก็มาพร้อมรัฐมนตรีช่วยก็มาด้วยมาครบหมด นะครับใจเย็นนิดนึง ครับ ผมอนุญาตเน้นผลงานเป็นหลักครับไม่เป็นไรถ้าเรื่องเก่าอย่าไป
ได้สร้างความท้าทายให้แก่การประกอบอาชีพ กลุ่มอาชีพรถจักรยานยนต์เป็นอย่างมาก เนื่องจากทางภาครัฐไม่สามารถกำกับดูแล ให้มีเป็นมาตรฐานเดียวกัน ก่อให้เกิด สภาพความขัดแย้งที่ไม่เป็นธรรมการประกอบอาชีพของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ควรพิจารณาการจัดตั้งกองทุนเพื่อวัตถุประสงค์ในการพัฒนาการประกอบอาชีพ สวัสดิการและคุ้มครองทางสังคมด้านต่างๆ ให้ มีความทัดเทียมกับผู้ประกอบอาชีพอื่น
การจุดเดียวที่สามารถแก้ไขให้หมดนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ ของรัฐบาลที่ต้องทำให้ มีความสะดวกในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการและพี่น้องประชาชน อันนี้เข้าใจครับแล้วก็ทราบถึงปัญหาดี นะครับส่วนคนอายุเกิน 60 เนี่ยเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องไม่ยาก อาจจะต้องมีมาตรการตรวจสุขภาพ อะไรบ้างบางอย่างเพื่อที่จะได้ให้แน่ใจว่ายังสามารถทำงานได้อยู่ซึ่งผมมั่นใจว่าคนอายุเกิน 60 ก็ยังทำงานได้อันนี้ไม่ได้พูดแทนตัวเองนะครับผมว่าหลายๆท่านเองก็ ยังคิดว่าตัวเองยังไหวอยู่ผมเข้าใจความรู้สึกนี้นะครับ